สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ปี้ๆน้องๆป้อๆแม่ๆป้ออุ้ยแม่อุ้ยลูกๆหลานๆวันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย
ครับลุงขี้เมาพระขี้เล่าสามัคคีครับผม
เจ้า หรือว่าไอ้คนเมืองคนบ่ฮู้ฟ้า วันนี้ เฮาจะมาสวัสดีปีใหม่เมืองนะเจ้าเนาะปี้ๆน้องๆป้อๆแม่ๆป้ออุ้ยแม่อุ้ย
ครับ
FC ทุกท่านทุกคนตัวนะเจ้า
ครับปีใหม่เมืองบ้านเฮามาถึงแล้วเนอะนะครับ
เจ้าทิพวรรณ จันทร์สวย มีข้าน้ำน้ำอย่างกับน้ำขมิ้นส้มปล่อย
ครับ
จะมารดน้ำดำหัวผ่านออนไลน์ สวัสดีปีใหม่เมือง จะมาขอโจก ขอใจขอปอนกับป้าอุ้ยแม่อุ้ย ขอปอนกับ FC
ครับ ขอสูมอกสูมา
เจ้า
FC ตัวนะครับ
แม่นหลังจากเขาได้อู้ได้จ๋านะเจ้าเนาะ ล่วงผ่านมาเป็นปีเป็นปี ลุงหลังแต่เล่นกันกับเมียลุงเนาะ
ครับ
ฮิตกันเนาะ
ครับ
ด่ากันอย่างใดก็มีอีนะเจ้า
แม่น ครับ
ทิพวรรณ จันทร์สวยนะเจ้าหลังเตื้อได้ล่วงล้ำ ก้ำเกินอะอย่างเหียก็ดีทิพวรรณ จันทร์สวยจะขอสูหมอกสูแม่ป้าอุ้ยแม่อุ้ยคนเฒ่าคนแก่ป้อป้อแม่แม่พี่พี่น้องน้องของเฮาทุกท่านทุกคนตัวเน้อพี่น้องของเฮาตั้งแต่เฮาบัด ฮู้จักกันนะเจ้าแต่ก็บ่ได้ไปหากันเป็นปีสองปีอะลุงเนาะ10
ครับ
ปีก็มีอีนะเจ้า วันนี้ถือโอกาสนี้ ปีนี้จะมารดน้ำดำหัวด้วยน้ำขมิ้นส้มปล่อยลุงพอนี้เนาะ
ครับผมโอ้นะขมิ้นส้มปล่อยขมิ้นส้มปล่อยนี่มีอย่างพวกนี้ในนี่ดอกอ่ย่างล่ำเหลือ
เนี่ย นี <laughs> วันนี้ที่พ่อว่าจะสวยเตรียมดอกเขาใส่นี่เจ้า FC นะ มี ดอกมะลิ เนี่ยดอกมะลินี่หอมหอมดอกมะลินะเจ้า
ครับ หอมหอม เปิง เปิงกับปีใหม่เมือง
จะเอาดอกมะลินะเจ้าเข้าโรยโตยแล้วก็มี ดอกเกสวา
โอ้หอม
นี่ ดอกโจกตัวลุง
ครับ
เนี่ย ดอกโจกตัวให้มีโจกมีลาบนะเจ้าเนาะให้
ครับ
FC แล้วก็ตนตัวของเฮานะเจ้าเนาะที่พระว่าจะสวยแล้วก็ลุงจะได้มีโจกมีลาบด้วยกัน วันนี้เฮาจะถือโอกาสปีใหม่เมืองปีพ.ศ. 2000
568
อันเล
นะครั่บ
เจ้า 2568ไม่ไหนของลุงอ่ะ เอามาเลย
โอ้ อันนี้กะ
<laughs>
นี่
อ่ะเอาลุงอู้ก่อนเลย
นะครับน้ำขมิ้นส้มปล่อยเน้อ
เจ้า
ปีใหม่เมืองปีนี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับไอ้บ่าวพี่สาวพ่ออุ้ยแม่อุ้ยคนเฒ่าคนแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับหมดเคราะห์หมดภัยหมดอันตรายทั้งปวงนะครับ มีโชคมีใจเน้อตลอดปีและตลอดไปนะครับ
เจ้า คนพ่อคนแม่ ไอ้บ่าวพี่สาวป้าอุ้ยแม่อุ้ย ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไรขอ ให้ล่องไปตัวปีเก่าเนาะลุงเนาะ
ครับผม
สิ่งที่บดีนะเจ้าสุดปีมานะเจ้าเนาะหลังเตื้อ ปีนี้เนี่ยอะหยังก็ยังบ่ร่ำบ่รวยอะหยังก็เจออะหยังที่มันบ่ดีก็ขอ เฮอมันพัดผ่านล่องไปตอยฟ้าตอยฝนตอยลมเนอะนะเจ้าอย่าได้มากำมากายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ขอเฮอ
ครับ
หายเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหัวมัวตาเป็นโรคเกาต์เบาหวานโรคมะเร็งความดันเนี่ยเจ็บข้อเจ็บเข่านี่นะลุงเนอะปะโตโตโตขอให้มันตกไปตอยฟ้าตอยฝนขออย่าได้ปิกมาหาคนพ่อคนแม่บ่เฮอเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหัวเข่าบ่เฮอได้ซวกไม่เต้าทิพวรรณ
ครับ
จันทร์สวยจะขอเฮอพ่ออุ้ยแม่อุ้ยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีบ่ามีแหงเฮอได้อยู่กับลูกกับเต้าอายุขวบเข้าได้120 วสา120 ปีนะเจ้าเนาะ
ครับ
เนี่ยทิพวรรณ จันทร์สวย กับไอ้คนเมืองคนเมืองเนี่ยก็กับลุงขี้เมานะเจ้าเนาะเอาจะ ดำหัวพ่ออุ้ยแม่อุ้ย
ครับ
ตอนนี้
ดำหัวออนไลน์นะครับ
จะ ดำหัวออนไลน์
ครับผม
ลุง
ครับ
ฟังฟังฟังพ่ออุ้ยแม่อุ้ยจะปั่นปอเด้อ
<laughs> ปั่นปอนให้กันเด้
จ้าจ้าจ้ามายกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้
อ เอาปั่นปอนปั่นปอนให้ลูกให้เต้ากันเด้อนะครับ FC พ่ออุ้ยแม่อุ้ย
เจ้า ขอป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะเจ้าป้าน้อยป้อหนานครูบาอาจารย์ท่านเจ้านะเจ้าเนาะ ได้พอหรือว่าได้หันทิพวรรณ จันทร์สวยกับลุงขี้เมานะเจ้าเนาะปันโจกปัจจัยให้ลูกให้หลานตัวเด้อวันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยจะมา ดำหัวออนไลน์อ้าวลุงลุงกระจายกระจายอ้าวลุงลุงลุงแล้วน้ำนี่เน
ครับ เอากันเลยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเอามือมา
อะเอา เอามือมา
รดนำ
เจ้านี้่ตั้งนี้ต่อไปก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขที่มากาขึ้นเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกประการให้ร่ำให้รวยเน้อพ่อค้าแม่ขายก็ค้าแม่ขายแมนทำธุรกิจอันใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการน้ำขมิ้นส้มปล่อย รดน้ำดำหัวเอามือมาเอามือมานี่เอาหลังมาเอาหลังมาจะหดน้ำแล้วลุงเข้าใจเอาลุงลุงลุงเอา
แม่
ลุงรดเลยลุง
ไม่หดเลยเนาะ
ลุงหดเลย หดเลย
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเด้อยื่นมือมาคร
ไหนยื่นมือมา เลยเลยเลยเลัยเลยนี่
บรดน้ำดำหัวปีใหม่เมืองครับ
เจ้า
อายุมั่นยืนยาวเด้อพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเด้
เจ้า สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีบ่ามีแหงเด้อยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพแข็งแรงเนื้อหนังผิวพรรณก็ขอ
อ
ให้ผุดผ่องยองใยสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลาอายุมั่นยืนนาน <laughs> สุขสามประการ ลุง นี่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  ดำหัวปี้หาหัวน้องตัวเนอะ ดำหัวคุณพ่อคุณแม่คนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์นะเจ้า สุมาอภัยเด้อนะเจ้าเนาะพระสงฆ์องค์เจ้าลังเตือเปิ้นมาเลื่อนมาพอนะเจ้าเนาะคลิปนี้เจอใส่ทิพวรรณ จันทร์สวยกับลุงขี้เมาก็ขอสุมากันละวะด้วยน้ำขมิ้นส้มปล่อยข้าวตอกดอกไม้ในสลุงนี้เนอขอให้มีโชคมีใจอายุมั่นยืนนานตั้งนี้ต่อไปสุขสามประการสาธุสาธุ เดี๋ยวก่อน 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 ดำหัวป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยแล้วดำหัวลุงเหียหน่อย <laughs> ดำหัวลุงได้ เอามือมาลุง
โอ้
นี่ ลางเตื้อได้ล่วงล้ำก้ำเกินเนาะลุงเนาะ อ่ะ
ครับ
ขออย่าได้เป๋นบาปเป๋นกรรม
เป๋นผู้ลดและก็ผู้
เจ้า ตั้งนี้ต่อไปก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขนะเจ้า มีโจคมีชัยทุกท่านทุกคนเน่อ ขอหื้อโจคดี ลูกๆ หลานๆ อยู่ถ้อยฟังกำ คนป้อคนแม่ไปฮ่ำไปเฮียนก็ขอหื้อเฮียนหนังสือเก่งๆ ได้เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นเจ้าเป๋นนาย บ่หื้อได้ดื้อ บ่หื้อได้ลึงนะเจ้าเนาะ เป๋นลูกตี้ดีของป้อของแม่เน่อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ตั้งนี้ต่อไป อยู่ดีมีสุข โจคดีปี๋ใหม่เมือง ขอหื้อร่ำหื้อรวย ซื้อหวยก็ขอหื้อถูก 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้าน โจคดีทุกท่านทุกคน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปี๋ใหม่เมืองครับ
เจ้า สวัสดีปี๋ใหม่เมืองทุกท่านทุกคนเจ้า